สวัสดีพี่น้อง เช้าๆ มื้อนี้ตื่นขึ้นก็เข้าสวนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งผักขะแยงเด้อค่ะ โอ้ย ผักขะแยงคลิปก่อนที่ถ่ายให้เบิ่งน่ะ หอยเชอรี่กินจะว่าเกือบหมด นี่ค่ะ ไปสังฆทานมา โรงทานเพิ่นมีแจกผักขะแยงเนาะ ได้มานำเพิ่นสองกำค่ะ เนี่ย มาเบิ่งตอนนี้ค่ะ หลังจากที่จับหอยเชอรี่ออกจนหมดแล้วนะคะนี่ มาเบิ่ง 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 งามแฮง ป๊าด แต่ยังหาหม่องสิขยายต่อบ่ทันได้ค่ะ นี่ ยังคิดว่าสิขยายออกไปอีก เอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ เบิ่งค่ะ เบิ่ง งามขนาด แต่ว่าน้ำเพิ่นก็ยุบไปแล้ว น้ำหมดแล้ว ผักขะแยงแค่สองกำเองนะคะนี่ นี่ มาเบิ่ง แต่ก็มีบ้างที่ว่าหอยเชอรี่กินเพิ่นบางๆ ออกไปตอนนั้นที่มันเหลือบ่หลายก็มีเอามาเติมอีก เอามาเติม เอามาซ่อมตรงที่มันว่างลงไปนิดนึงเนี่ยนะคะ ก็บ่เยอะ แต่นี่ตอนนี้เพิ่นแตกกอออกสวยงามเลยค่ะ มาเบิ่ง ป๊าด เฮ็ดจั่งใดสิมีเวลา เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ออกไปอีก สิไปขุดบ่อหม่องใดลงปลูกลงอีกค่ะ นี่มาเบิ่ง ปะโธ่ ผักขะแยงตอนนั้นที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งที่ว่าหอยเชอรี่กินออกไป งมหอยเชอรี่จนเมื่อย เนี่ยค่ะ ตอนนี้มาเบิ่งเลย งามหลาย แต่ว่ามันหังบ่อบ่ใหญ่อะค่ะ มันเป็นบ่อเก่าที่เคยเลี้ยงปลาอยู่แต่ก่อนน่ะนะค่ะ ก็เลยรื้อหญ้าขึ้นก็เลยปลูกใส่ มาเบิ่งตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะหาที่ลงเพิ่ม ให้มีเวลาหยุด วันหยุดสิหาหม่องขุดบ่อ แล้วก็จะลงผักขะแยงเพิ่มเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อไปว่ามันสิขยายออกได้หลายปานใดนะคะนี่ เนี่ยขนาดสองกำนะคะ นี่ยังได้ส่ำนี้ ถ้าเกิดว่ามันส่ำนี้ ถ้าเฮาขยายออกไป มันต้องได้หลายกว่านี้แน่นอนเลยค่ะ ปื๊ด ยังอยู่ คิดอยู่ว่าสิเอาลงไปลงคลองไส้ไก่หรือจั่งใดน้อ หรือให้เกี่ยวข้าวออกจั่งค่อยสิขยาย เบิ่งค่ะ บ่เคยปลูกผักขะแยงได้งามปานนี้จักเทื่อ ปลูกมาหลายเทื่อแล้วค่ะ แต่ว่ามันบ่ได้เป็นคือแบบนี้ รอบนี้สวยงามเลยค่ะ นี่ เห็นบ่ ผักขะแยงนี่ ถ้าปลูกถืกมันปลูกง่ายอยู่เด้ค่ะ นี่ สองกำที่ได้มาจากไปวัดมานะคะนี่ แล้วก็มีเอามาเติมอีกนิดหน่อยตรงที่หอยเชอรี่กินมันว่างตอนนั้นก็เอามาซ่อมลงบ่หลายนะคะนี่ กอหนึ่งมันก็แตกออกหลายอยู่เนี่ยค่ะนี่ อุ้ย ออนซอนคักค่ะ จะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อ เดี๋ยวเบิ่งกันค่ะว่าสิลงตรงไหน เดี๋ยวคลิปหลังถ้าเกิดว่าสิขยาย เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ คลิปนี้ก็สวยงามตามส่ำนี้แหละค่ะ ส่ำผักขะแยงสองกำละเนาะ เห็นหมู่เพิ่นปลูกอยู่ หมู่เพิ่นปลูกขายงามงาม อยากปลูกงามคือหมู่เพิ่น แต่ว่าบ่ได้คิดถึงว่าสิได้ขายคือหมู่เพิ่นหรอก แต่อยากให้ขยายออกไปให้มันเขียวๆ นะคะ แต่ว่านี่มันยังบ่ทันมีเวลาสิขยาย สองกำขยายได้ส่ำนี้ <laughs> โอ้ย ก็ถือว่าดีใจหลายแล้วค่ะ นี่ๆๆ ที่เหลือนี่จะขยายต่อนะคะ ไว้คลิปหน้าถ้าเกิดว่าขุดหม่องขยาย